คนสนิทของอดีตพระคมนะครับไปขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรกบ่ายนี้ครับ
เสียแรงศรัทธานะคะทุกคนพระ
หลังทั้งหมดเนี่ยรับสารภาพนะครับว่านำทรัพย์สินที่มีค่า
ตัดกิเลสไม่พ้น ละไม่ได้
ไปซ่อนเอาไว้นะฮะในพื้นที่ที่วัดตามคำสั่งของสมีคม
ดูดิ ยักยอกทรัพย์โอ้โหยักยอกเงินวัด
จนตำรวจเนี่ยไปตามยึดมาได้นะครับประมาณสักร้อยล้านบาททำให้ทรัพย์สินตอนนี้คุณผู้ชมครับของกลางที่เจอนะฮะรวมๆแล้วน่าตกใจฮะเกือบสี่ร้อยล้านบาท
เยอะเยอะเยอะมากเลย โอ้
สูงมากค่ะ
ดูดิ
เยอะมากนี่ทองใครครับคุณผู้ชมเอาลองดูนะสังเกตทองใครเอ่ย
ทำไมเป็นได้ขนาดนี้
ที่เคยเอาไปทำบุญ
มาบวชเพื่อหวังอะไรเนี่ย
หวังจิตหวังใจว่าจะทำบุญแล้วก็จะให้ทางวัดเนี่ยได้มีการนำเอาไปใส่เตาหลอมแล้วก็ไปทำเป็นแผ่นทองเพื่อที่จะไปโอบล้อมองค์องค์พระเจดีย์
โอ้ยตายตาย เคยได้ยินชื่อ
นะฮะวันนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วมันกลับไปอยู่ในถ้ำเล็กๆแล้วก็ฝังอยู่ในดินอยู่ในถุงขยะสีดำลองดูฮะของใครบ้าง
พระ รูปนี้อยู่ หน้าตาดีแต่ว่าไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ ตัดกิเลสไม่พ้นเนาะ
นี่คุณผู้ชมครับจำกันได้ไหม
ดูดิ
เอา
เยอะแยะไปหมดเลย
นะฮะ
โอ้โห
ก็เรียกว่าเงินสดคุณผู้ชมครับเจ็ดสิบหกล้านนะฮะ
โอ้
ทองคำเมื่อกี้ที่เห็นรวมไปถึงทองคำรูปพรรณครับรวมมูลค่ากว่ายี่สิบสองล้านบาทพระเครื่อง
โอ้โหดูสิคะทุกคน
อีกหลายรายการรวมมูลค่าร้อยกว่าล้านเป็นของกลางที่ทางตำรวจกองปราบเนี่ยนะฮะเขายึดได้จากกลุ่มพระลูกวัดของอดีตพระคม
โอ้โห
แล้วก็ยังมีคนขับรถนะฮะที่ให้การช่วยเหลืออดีตพระคมโดยการนำเอาทรัพย์สินเนี่ยไปซุกซ่อนตามที่ต่างๆอย่างเช่นในกุฏิสงฆ์
ทุบเงินวัด
ไปฝังดินเอาไปแอบไว้ในแท้งน้ำมีบางส่วนนะครับตำรวจเนี่ยตามไปเจอว่านำใส่รถตู้แล้วไปซ่อนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
โอ้โห คงวางแผนกันมาแล้วแน่ๆเลยเนี่ย ดูดิทุกคนดูสิคะ
ห่างจากวัดไปสิบกิโลนี่
กระเป๋าเงินทั้งนั้นสมบัติ
คุณผู้ชมดูสิ
โอ้โห
เป็นกระเป๋าอะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ตายตายตาย
นี่
พอเปิดออกมาก็คือ
โอ้โหเปิดออกมา
เจออีกแล้ว
ใช่ค่ะ
เจออีกแล้ว
เงินทั้งนั้น โอ้โห
นี่คุณผู้ชมครับ ยังไม่พีคนะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ่านให้ฟังซึ่งผู้ต้องหาทั้งหกคนเนี่ยนะครับเป็นอดีตพระลูกวัดป่าธรรมคีรีห้าคนคุณผู้ชมครับ ก็จะมีนายณัฐพัฒน์มีนายบัณฑิตมีนายธนกฤษแล้วก็มีเหล่าบรรดาบุญฮะ
โอ้โห
บุญส่งบุญเหลือและคนขับรถบุญศักดิ์บุญเยอะเหลือเกิน เห็นไหมบุญส่งบุญเหลือบุญศักดิ์นี่บุญนำหน้าหมดเลย
โอ้โหนี่ ร่วมขบวนการกับพระคม
ตอนนี้ บุญหมด
สมีคม
ถูกจับ
ถูกจับนะฮะคุณผู้ชมครับนี่จริงๆเดี๋ยวเขาหาว่าผมขยี้
โอ้โห
รายงานข่าว
รายงานข่าวนะต้องบอกก่อนนะแต่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรไงคือทั้งหมดนี่คุณผู้ชมครับที่มีการเอ่ยชื่อมาเนี่ยนะถูกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกหมายจับนะครับในฐานความผิดเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและ
มิน่าล่ะ ถึงได้เสื่อมอย่างนี้เองเนาะทุกคน เข้ามาบวชหวังแบบนี้นี่เอง ดูดิ
รับของโจรนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห คดีหลังนี่ก็ไม่ธรรมดานะพี่หมวยรับของโจรนี่
ไม่น่าเนาะ เสียแรงศรัทธาค่ะ
สุดจริงๆนะฮะ เรื่องนี้คุณผู้ชมครับทางฝั่ง